ทุกคนเคยคิดเคยสงสัยไหมคะว่า ความคิดของคุณสิ่งที่คุณทำพฤติกรรมต่างๆ นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ สวัสดีค่ะ พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยนะคะ เราสามารถมองในแง่มุมนี้ได้สองแบบนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนมาเนี่ยก็คือเราเรียนปรัชญาถูกไหมอ่ะเราเนี่ยถูกสอนมาว่า อืม ทุกคนสามารถมีความคิด มีทัศนคติ มีมุมมอง มีความรู้สึก หรืออะไรต่างๆ ที่แตกต่างกันและไม่มีถูกไม่มีผิด อาจจะแตกต่างที่ศาสนาก็เป็นไปได้ อาจจะแตกต่างที่วัฒนธรรมของแต่ละศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ อืม อันนี้คือข้อหนึ่งนะคะ แต่อันเนี้ยขอตัดทิ้งไปเพราะเราเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตรงนั้น เราคือศาสนาพุทธค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราใช้ชีวิตใช้ชีวิตด้วยการที่เราถูกต่อว่าหรือถูกพูดว่าถูกกล่าวถึงว่าเราเนี่ยมีตรรกะที่ไม่ดี หรือเราเป็นคนคิดอะไรแปลกๆ เราทำอะไรแปลกๆ เราทำไม่ถูกต้อง เราถามคำเดียวว่าอะไรคือบรรทัดฐานอะไรคือบรรทัดฐานที่คุณสามารถตัดสินว่านี่คือตรงกลาง สิ่งที่เราคิดนะคะ และสิ่งที่เราเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้และศึกษามาก็คือมันคือบรรทัดฐานทางสังคมค่ะ วัฒนธรรมของคนไทย ศาสนาพุทธนั่นเอง บรรทัดฐานของคนไทยที่ว่าต่อกันมาเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ คือบรรทัดฐานทางสังคม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดหรือทัศนคติพฤติกรรมสิ่งต่างๆ จะถูกตัดสินว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ผิด มันขึ้นอยู่กับตรงนี้เลย อืม ถ้าเราเนี่ยโฟกัสถึงบรรทัดฐานทางสังคมเนี่ย บางอย่างเนี่ยถูกต้องจริงไหม เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า มันถูกจริงหรือเปล่า เพราะใครเป็นคนกำหนดล่ะคะ อืม ใครจะรู้ดีที่สุดว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งนี้คือสิ่งที่ผิด อืม เราอะข้องใจเสมอนะว่า ต่อให้เป็นบรรทัดฐานทางสังคมก็ตาม แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า อันเนี้ยถูก อันนี้คือผิด ตรรกะแบบไหนที่เรียกว่าถูก ตรรกะแบบไหนที่เรียกว่าผิด อืม แต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เรามักจะรู้สึกเสมอๆว่า เวลาที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เราเนี่ยสนทนาด้วยแล้วรู้สึกว่า อืม ความคิดเขาแปลกนะ ทัศนคติเขาแปลกนะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยเอาบรรทัดฐานทางสังคมมาเป็นตัวตัดสินว่าเขาผิดและเขาถูกหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมคะ อืม อันนี้คือบรรทัดฐานทางสังคมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ถามเรานะว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่ผิด บางครั้งที่เราสงสัยว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำถูกต้องไหม คุณคิดถูกต้องหรือเปล่า คุณทำถูกต้องหรือเปล่า แบบนี้คือดีหรือไม่ดีหรือใช่หรือไม่ใช่ ถ้ามองตามมาตรฐานทางสังคม